ดวงความรักชาวราศีตุล ประจำวันที่ 22 ถึง 28 มีนาคม 2563 สำหรับสมาชิกใหม่ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป เราพิจารณาไพ่3ใบนะครับใบที่1เป็นเกี่ยวกับเจ้าชะตานะครับท่านมีท่าทีอย่างไรต่อความรักในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ใบที่2นะครับสถานการณ์ความรักในช่วงสัปดาห์นี้นะครับใบที่3เป็นบทสรุปหรือหนทางในการแก้ไขนะครับทั้ง3ใบเรามาดูนะครับว่ามีดีมีเสียอย่างไรเราควรจะส่งเสริม ที่ไม่ดีเราควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ไพ่ใบที่1สถานการณ์ความรัก ไพ่8ดาบนะครับในช่วง นี้นะครับยังมีความตึงเครียดอยู่นะครับ ท่านจะรู้สึกกดดันอย่างมากนะครับ บางท่านก็จะรู้สึกเหมือนกับ จนมุมนะครับไม่สามารถหาทางออกจากปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้นะครับมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นนะครับ มีปัญหารุมเร้ารอบด้านนะครับ แต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะครับในช่วงระยะเวลานี้จำเป็นที่จะต้องใช้ความอดทนกับสถานการณ์ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเพราะ มีแนวโน้มจะมีปัญหายุ่งยากหรือ คดีความต่างๆตามมาภายหลังได้นะครับในเรื่องความรักท่านก็จะพบกับสภาวะที่น่าอึดอัดใจนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ ระวังสุขภาพนะครับในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนักนะครับควรระวังการเจ็บป่วยจากความเครียดนะครับ ไพ่ใบที่2นะครับไพ่ควีนถือเหรียญนะครับ ตัวนี้ก็ ในสภาวะปัจจุบันนะครับ ความรักท่านก็ถือว่า ก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า ได้ไพ่ใบนี้นะครับก็จะโชคดีนะครับก็จะมีเงินเข้ามานะครับบางคนก็อาจจะได้เงินก้อนนะครับโดยเฉพาะได้จากคนรักนะครับนะบางคนก็โชคดีหน่อยนะครับอาจจะให้ คนรักจับลอตเตอรี่ให้นะครับวันนี้ก็จะได้เงินได้ทองมามีโอกาสได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ คู่จะนำโชคมาให้นะครับในเรื่องของความรักนะครับสำหรับผู้ชายนะครับหากท่านเป็นโสดอยู่นะครับก็จะมีโอกาสได้พบรักใหม่นะครับเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มองอะไรเป็นจริงเป็นจังนะครับไม่ค่อยชอบเพ้อฝันนะครับดังนั้นหากคิดเอาใจเธอแล้วนะครับ ต้องทำให้เธอเห็นว่าคุณจริงจังนะครับไม่ใช่คบเล่นๆนะครับ ถ้า เป็นผู้หญิงนะครับก็ ถือว่าช่วงนี้มีโอกาสในเรื่องของความรักอยู่นะครับหากไม่เลือกมากจนเกินไปนะครับในคนที่ได้ไพ่ The Queen ถือเหรียญนะครับ ไพ่ใบที่3นะครับไพ่สรุปความรักของท่านนะครับในรอบสัปดาห์ได้เป็น ไพ่ The Hierophant นะครับ เป็นพระสังฆราชนะครับไพ่พระสังฆราชนี่ก็มีแนวโน้มท่านจะได้รับความเมตตาความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับให้ ความรักงอกเงยมากขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะมีพิธีสู่ขอพิธีมั่นนะครับรวมถึงพิธีแต่งงานด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าหากท่านยังโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะครับ มีคนที่มีคู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วอาจจะรู้สึกว่าคนรักจะขี้บ่นหรือจุกจิกกับท่านมากเกินไป ต้องอย่าใส่ใจมากนักนะครับจะได้ไม่รำคาญในช่วงนี้